วิธีติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเมทัลชีทนะครับผม งานติดตั้งวันนี้นะครับผมเป็นระบบ on-grid 30K ใช้ทั้งหมด 60 แผงนะครับผมขั้นตอนแรกเราก็จะถอดน็อตเดิมออกก่อนนะครับผม แล้วก็ยิงน็อตตัวใหม่พร้อมตัว L feed นะครับผมใช้สำหรับในการยึดรางแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม เมื่อเราติดตั้ง น็อตใหม่แล้วก็ L feed เรียบร้อยแล้วเราก็จะ ปิดด้วยซิลิโคนอีกหนึ่งชั้นนะครับผมเพื่อป้องกันรั่วซึมแล้วติดตั้งรางอลูมิเนียมสำหรับ ยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม ระหว่างแผงนะครับผมเราก็จะมี การใส่ ground plate นะครับผมไว้ ใต้ แผง นะครับผม แล้วก็ใช้มิดแคมนะครับผมในการยึดแผง2แผ่นนะครับผมเข้าหากัน ขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นการ ต่อแผงอนุกรมแล้วก็เก็บสายไฟนะครับผม ผมก็จะตัดสาย cable tie นะครับผมที่เขารัดสายแผงโซลาร์เซลล์ออกก่อนนะครับผม ก่อนเราจะนำสายขั้วลบและขั้วบวกมาต่อกันนะครับผมก็ให้เรา ดึงสายนะครับผมให้หายโค้งงอก่อนนะครับผมเราก็จะขี้สายออกก่อนนะครับ แล้วก็เสียบให้ดังเสียงกิ๊กนะครับผม ในการเก็บสายไฟเราก็จะมีกิ๊บเก็บสายนะครับผมช่วยในการเก็บสาย แผงใต้โซลาร์เซลล์นะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับผมแนะนำให้พี่ๆใช้ถุงมือกันบาดนะครับผม ป้องกันกิ๊บเก็บสายไฟบาดมือเรานะครับผม เก็บสายเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้ววางแผง ยิงน็อตด้วยมิดแคมนะครับผม นี่คืองานที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วน ขอบแผงนะครับผมเราใช้เป็นตัว N cam นะครับผมแล้วก็มีการเดิน สายกาวโดยจะมีตัวกาวลักนะครับผมช่วยในการยึด สายกาวลงไป
เชื่อมลงกับแท่งกาวโซลาร์เซลล์นะครับผมสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือคอร์สอบรม คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ